ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ โชว์แล้วครับ ลวดลายแล้วครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ สวนกล้วยอายุ 1 ปีแล้วครับ นี่ครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ สวนกล้วย 1 ปีครับ สวยงามครับ จากพื้นที่ฮกๆ ครับ มีแต่หนามบักเล็บแมว บ่มีไผกล้าย่างเข้ามาครับ พื้นที่นี้ ออกมาปีนี้ครับ ปลูกอย่างเดียวครับ เบิ่งครับ จักปลูกหยังก็ปลูกหยังครับ ว่าแต่มีแนวปลูก เบิ่งนะครับ พาล่องนะครับ มื้อนี้พาล่องสวนผสมครับ พื้นที่ป่ายูคาเก่าครับ เจอเข้าไปครับ ปีเดียว ราบปานหยังครับ บ่เหลือหยังเลยครับ มือบาดเบิดครับ กว่าสิได้แบบนี้ <laughs> ใส่ความอดทนเป็นอย่างสูงครับ ใจบ่ฮักเฮ็ดบ่ได้ครับ นี่ครับ เป็นป่ายูคาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นป่าแบบนี้เลย ถุงใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ นี่ เบิ่ง ภูมิใจบ่ภูมิใจ ถ้าเป็นคนเฮ็ดอีหลี ถ้าเป็นคนลงมือเฮ็ดเองครับ สิมีความรู้สึกแบบเฮ็ดได้จั่งใดประมาณนี้นะครับ กล้วยส้มครับ ถั่วขอครับ สวยงามครับ ถั่วขอครับ ออกผลผลิตเก็บสองเทื่อแล้วครับ นี่ครับ ปลูกใหม่ก็มีครับ ต้นกล้วย นี่ครับ ถั่วขอ ตัดทิ้งปานนั้นครับ สวนแบบนี้แหละครับ ปลูกเบิดทุกอย่างครับ ว่าแต่มีแนวให้ปลูกครับ พื้นที่ประมาณครึ่งไร่ครับ นี่ครับ ต้นกล้วยบักอย่างงามเลยครับ แม่พันธุ์ต้นเตี้ยๆ เจ้าของมาปลูกก็มีต้นสูงๆ บ่ทันเป็นจั่งใดอยู่ครับ เบิ่งเอาเลยครับ ต้นกล้วย นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ สวยงามครับ มีแต่กล้วยน้ำว้าครับ ต้นสูงครับ นี่ต้นสูงๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับเด้อ บ่มีปุ๋ยหยังเลยครับ มีแต่ขี้งัวอย่างเดียว เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะหน่อครับ เบิ่งหน่อครับ เบิ่งต้นครับ บ่ทันออกปีครับ อายุปีกว่าแล้ว <laughs> กำลังลุ้นครับ กำลังลุ้น สิออกบ่ ปีออกมาแล้วสิเป็นแบบใดครับ กล้วยน้ำว้า นี่ครับ เบิ่งต้นนี้ครับ กล้วยน้ำว้า <laughs> ผมเป็นเงือดหลายครับ เบิ่ง เบิ่งครับ โอ้ยครับ ต้นแม่พันธุ์เอามาปลูก นี่ต้นส่ำเลยคอเลยหัวนี่ครับ เขาออกปีออกดอกแล้วครับ ออกหมากออกผลแล้ว เจ้าของมาปลูกแล้วสูงขึ้น สูงขึ้นครับ เบิ่งแต่ละต้น เป็นจั่งใด นี่แหละครับ เบิ่งหน่อ อ๋อ พื้นที่นี้บ่ทันเฮ็ดจั่งใดครับ น้ำท่วมแล้ว รอดบ่รอด ต้นกล้วย เบิ่งนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันครับ หม่องนี้สิถมครับ หม่องนี้ให้มีงบ นี่ต้นกล้วย รอดบ่รอดครับ น้ำขังเป็นที่ 2 เดือนแล้วครับ บรรยากาศโดยรอบประมาณนี้ครับ สวนผสมของผม เบิ่งครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮง ลมปลิวไสวสวยงามครับ เบิ่งครับ มีความสุขเลยครับ เข้ามานี่ <laughs> เลยครับ บรรยากาศสวยงาม ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ ค่อยพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ